ต้อนรับเข้าสู่ Legacy Crown Talk ครับผมนันเกตเสพสวัสดิ์ปานลักวงศ์นิตยาครับ รับหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวของนักธุรกิจ Legacy ระดับ Crown ผู้ซึ่งมีความสำเร็จระดับสูง ก็เชื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจครับ จะเป็นเป้าหมาย จะเป็นความรู้ และจะเป็นอีกหลายอย่างเลยให้กับใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เริ่มต้นธุรกิจในสายนี้ หรือใครก็ตามที่ได้ยินเรื่องราวของสิ่งที่เรียกว่าธุรกิจเครือข่าย แต่ยังไม่แน่ใจนักว่าคืออะไรอ่ะเราจะมาหาความรู้กัน วันนี้เป็น นักธุรกิจระดับ Crown Diamond President สองสามีภรรยา อยู่กับเราตรงนี้นะครับ คุณปริญจารุกุลวนิชและคุณปานรดาจารุกุลวนิชคุณซิงกับคุณจินครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เอาล่ะเช่นเคยครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นจากเรื่องราวของคุณทั้งสองคนซิงครับก่อนหน้านี้คุณทำธุรกิจทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็คือทำทำงานประจำแล้วก็ทำเกี่ยวกับเป็นเซลล์อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ดูแลแบบห้างห้าง modern trade อย่างเงี้ยครับ
ครับ แล้วจินล่ะครับก่อนหน้านี้คุณทำอะไรมาครับ
ก่อนหน้านี้ก็เคยทำงานประจำเหมือนกันค่ะแล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศแล้วก็ส่งตามห้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ฟังดูคุณสองคนก็มีอาชีพการงานที่ดูโอเคเนี่ยครับ อะไรเป็นเหตุผลที่คุณหันเหตัวเองมาทำเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายแล้วครับ
จริงๆตอนเริ่มครับก็คือตอนนั้นผมเอาตรงเลยผมไม่อาจจะไม่ยังไม่ได้คิดอะไรเยอะมากแต่บังเอิญตอนนั้นเริ่มมีลูกแล้วครับงานประจำหรือธุรกิจที่ทำอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ดีแหละแต่เรามองว่าเออทำยังไงให้เรามีเวลาอยู่กับลูกหรือมีรายได้ที่มากขึ้น
ครับ
แล้วประจวบเหมาะคือเพื่อนมาชวนตอนแรกผมบอกเลยว่าเฮ้ยถ้ามีอะไรดีๆเนี่ยมาเหมือนกับมาบอกได้เขาก็เลยมาชวน
ครับ
ก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาเจอธุรกิจเนี่ยครับ
ครับ แล้วจินนะครับ
เหมือนกันค่ะตอนแรกก็คือทำงานประจำอะค่ะก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากอะเนาะแต่พอเราท้องอะค่ะเราก็เลยคิดว่าเออเราจะต้องหาธุรกิจอะไรทำเพราะว่าเราก็อยากเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายก็คือเพื่อนมาชวนอย่างที่ซิงว่าค่ะ
ตอนแรกไม่ได้กะทำก็อาจจะแบบมาบอกเหมือนโทรบอกภรรยาด้วยว่าให้ไปเป็นเพื่อนแล้วก็บอกว่าต้องปฏิเสธนะเพราะเราจะมีทัศนคติไม่ดีกับธุรกิจนี้ไงครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่ไปเพราะไปฟังเพราะแบบเกรงใจเพื่อนอะไรเงี้ยพอฟังจบก็ไม่ได้ไม่ได้อยากทำ
ครับ
ไม่ได้อยากอะไรเลยแต่ทีเนี้ยเขาให้ข้อมูลมาแล้วผมก็นึกว่าจะให้มาสักนิดหน่อยตอนนั้นยังเป็นยุคแบบมีซีดี
ครับ
ให้มาสิบสามแผ่น ผมก็นั่งดูทีละแผ่นเลยแล้วแผ่นหนึ่งสองชั่วโมงอะนะ
ครับ
ผมก็นั่งจดไปด้วยเผื่อมันถามไง
ครับ
คือพอเราโดนเราเราพอดูแบบเราแบบจริงๆเรากะจับผิด
อืม
ว่าเฮ้ยมันคืออะไรพยายามหาข้อผิดอะพอเราวิเคราะห์ไปเรื่อยๆเฮ้ยมันก็โอเคนี่
ครับ
มันมีความเป็นไปได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ดูยากนี่อะไรเงี้ยพอรับข้อมูลเยอะๆก็เลยเป็นแบบจุดเปิดใจว่าจริงๆอะมันน่าทำ
ครับ ผมชอบสิ่งในแง่ที่ว่าโอเคอคติแหละ แต่คุณก็ยังศึกษา จะด้วยเหตุผลของการจับผิดหรือเผื่อมันถามอ่ะแต่สุดท้ายมันก็เกิดสิ่งดีงามกับคุณและคุณบอกภรรยาคุณยังไงฮะคุณบอกจินยังไงฮะ
ก็บอกน่าทำมากๆเลยแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ยาก
เขาของเข้าค่ะแต่เราของไม่เข้าค่ะเรายังยืนยันต่อไปว่าเรามีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วทำไมเราต้องไปทำแบบนั้น
ฮะ ครับ
ความคิดตอนแรกคือเป็นแบบนั้นค่ะ
ครับ
ผมก็เริ่มทำแล้วคือแบบตอนนั้นมีลูกด้วยทำให้เราก็แบบไม่มีเวลาเขาบอกเอ้ยเนี่ยไปทำเพิ่มธุรกิจก็ต้องทำงานก็ต้องทำแล้วจะเอาเวลาไหนอยู่กับลูก
ครับ ครับ
คือเขาก็บอกเงี้ยผมบอกเฮ้ยมันต้องแบ่งเวลาได้แหละเพราะวันนี้เราก็ต้องพยายามสร้างอนาคตก่อนอ่าผมเริ่มทำปั๊บกลับมาบ้านก็กวนตีนทุกวันเลยอ่าว่าไงเซียขายของได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับ <laughs>
แต่ในขณะเดียวกันนะผมก็พยายามแบบอดทนแบบถ้าทะเลาะไปก็บอกนี่ไงธุรกิจแม่งทำให้ให้เธอเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเราคิดในใจเดี๋ยวสำเร็จทีเดียวเดี๋ยวด่ากลับทีเดียวเลย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามอดทนพยายามอดทนทำแหละ
<laughs> มาถึงตอนนี้ได้ด่ากลับยังครับ
ยังเลย
คือจริงๆจะบอกว่าตั้งแต่เราไปแซวเขาอะแต่ว่าระหว่างที่เขาทำทุกๆอย่างอะเราก็คอย
ครับ
support คอยช่วยเหลือทุกอย่างทำทุกอย่างนั่นแหละแต่ปากขอแซวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ <laughs> ผมชอบคุณจัง
ก็คือพยายามอดทนแต่ว่าจริงๆแล้วขณะที่ทำเนี่ยมันก็ยังไม่เปิดใจทีนี้เขาก็แบบอาจจะชวนคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยมามามาเจอผม
ครับ ด่าว่าไอ้ซิงทำอะไรเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ก็บอกเหมือนบอกว่าเฮ้ยแบบเหมือนแบบเหมือนบอกคุณพ่อคุณแม่ผมแล้วว่าเออเขาแบบไม่โอเคให้แบบไปทำพวกธุรกิจแบบเนี้ยผมก็เลยบอกมาว่าเออจริงๆมันเป็นเรื่องแปลกนะเรากำลังหาอะไรเพื่อครอบครัวเรายอมเหนื่อยเพิ่มแต่กลับมาห้ามเราคำถามคือดีกว่าไหมถ้าเราเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนดีไหม หรือว่าเราเนี่ยอาจจะแบบไปมีชู้ดีไหม
อืม
หรือว่าเราเนี่ยจะไปแบบกินเหล้ากับเพื่อนดีหรือเปล่าเราไปสำมะเลเทเมาดีป่ะพอเรากลับหาอะไรดีๆกลับห้ามเป็นเรื่องที่มันแปลกมากๆเลย
อืม อืม อ๋อ คุณก็ฉลาดพูดนะ ผมผมก็คิดไม่ออกว่า เอ๊ะ ผมผมกำลังจะทำเพื่อพวกคุณนะ ทำไมคุณห้ามจังเลย แล้วออกจะ กระแนะกระแหนซะด้วย ว่ายังไงละเสียนู่นนี่ เป็นผมผมคงผมไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน แต่คุณมีวิธีการอธิบายที่ดีทีเดียว
เพราะเราก็ไม่ได้เข้าใจธุรกิจจริงๆว่าธุรกิจมันเป็นแบบไหนเราแค่ตั้งแง่ไว้ก่อนเลยว่าอ๋อมันไม่ดีแต่พอสุดท้ายเนี่ยเขาเหมือนทำให้เห็นนะคะอย่างที่ว่าก็คือพอรายได้มา
ครับ
ใจก็เปิด <laughs> เราก็คิดว่าอ๋อมันก็เป็นไปได้เนอะจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ธุรกิจหลอกลวงนี่เราแค่ไม่ได้ศึกษามันเอง
อืม ครับ
ไม่ได้แปลว่าธุรกิจแบบนี้จะเหมือนเหมือนกันทุกบริษัทมันไม่ใช่
อืม ที่สำคัญคือไม่ว่าระบบจะดีขนาดไหนก็ตาม คนที่อยู่ในระบบนี้ต่างหากที่จะต้องเป็นคนมุ่งมั่นฟันฝ่า ผมเชื่อว่าบางคนถ้าโดนอย่างคุณก็ไม่เอาแล้ว อะไรที่ทำให้คุณไม่เลิกฮะ ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนท้อ
ตอนนั้นรู้สึกท้อจริงๆนะแต่ไปคุยกับเพื่อนที่เขาเป็นคนชวนผมมาเป็นแบบเป็นเพื่อนสนิทกันเงี้ยครับแล้วผมก็บอกเฮ้ยมันใช่เหรอวะเราเสียเวลาหรือเปล่าเนี่ยเมียเราก็ไม่ได้เห็นด้วยที่บ้านเราก็ไม่เห็นด้วยเนี่ยสามเดือนละมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยอะไรเงี้ยเพื่อนบอกใกล้แล้วมึงใกล้ละ
ครับ ครับ อืม ครับ
ใกล้จะเติบโตละ
ครับ
ผมบอกไม่ใกล้แต่ตอนนี้กูคานมากแล้วเนี่ย อย่างเงี้ย
ครับ
บอกเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยยังยังแบบยังมีเราอยู่เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเนี่ยเราสู้ไปด้วยกันผมก็รู้สึกว่าเออยังดีนะยังดีแบบเพื่อนที่ชวนเรามาเขาก็ยังแบบยังสู้อยู่อะไรเงี้ย
หลายคนบอกว่าในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยทำแล้วเพื่อนหนีสังคมก็หาย คุณมีวิธีการทำยังไงให้ให้สังคมคุณก็ยังมีแล้วเพื่อนก็ไม่หลบลี้หนีหน้าครับ
ตอนแรกๆก็เป็นนะครับถ้าผมพูดตรงๆว่าก็อาจเป็นแอบกังวลเหมือนกันว่าเราเคยเป็นเพราะว่าตอนที่เพื่อนผมมาชวนผมก็รู้สึกเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ผมก็มานั่งสังเกตเอ๊ะแล้วทำไมเราถึงไม่เป็นกับเพื่อนเราล่ะ
อืม
แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนที่มาชวนเราอ่ะเขาโอเคเขาไม่ได้มาหลอกเราเขาไม่ได้มาพูดจาไม่ดีกับเราแสดงว่ามันไม่ควรจะเป็นไหมแล้วถ้าเราเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆอ่ะเต็มที่เขาต้องบอกเราว่าไม่ไม่เอานะเว้ยเราไม่ใช่แบบนี้นะเว้ย
อืม
ผมรู้สึกว่าเอองั้นจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าธุรกิจมันไม่ดี พฤติกรรมของคนทำอ่ะมันไม่ดีต่างหาก
อ๋อ
อืมซึ่งถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่ทำอะไรไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยผมว่าคนไม่น่าจะแบบรังเกียจเรา อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ มันอยู่ที่ตัวบุคคลต่างหากนะฮะ นอกจากรายได้แล้วเนี่ย ธุรกิจนี้ให้ชีวิตที่ดีกับคุณยังไงครับ
เยอะมากเลยครับผมว่าเรื่องแรกเรื่องเรื่องแรกที่มามาจริงๆเลยครับเรื่องสุขภาพก่อน
ครับ
แล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยผมว่าบุคลิกภาพที่ดีขึ้น
ครับ
เรื่องที่สามเนี่ยทำให้ผมรูปร่างดีขึ้น
ครับ
อย่างเงี้ยครับแต่ก่อนอ้วนตอนนี้มีซิกแพคเงี้ย
ครับ
แล้วถัดมาคือเรื่องที่สี่เนี่ยผมว่าให้เรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
คือผมอยู่ใน Legacy เนี่ยผมเที่ยวมากกว่าสามสิบประเทศละ
ครับ
แล้วแบบเที่ยวฟรีด้วยเที่ยววี
ครับ
ไอ พี ด้วยเที่ยวทุกปีเลย
ครับ
นะครับแล้วก็มีเวลาอยู่กับลูกมันให้เรื่องของความคิดเราเรื่องทัศนคติเราเรื่องการแบบคุยกับคนอย่างเงี้ยครับผมว่ามันให้อะไรได้มากกว่าคำว่าเงินจริงๆ
ครับ ครับ ทีนี้มาถึงคำถามที่ผมอยากรู้แล้วครับกับฉายาของคุณครับ โค้ชมหาชน คำนี้คุณได้แต่ใดมาฮะ
ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยเวลามีใครมาถามเราคือในธุรกิจเนี้ยจะมี sideline
ครับ
แล้วก็มี upline upline คือโค้ชของเรา sideline คือคนที่ไม่ได้มีความเกี่ยวเนื่องอะไรกับเราเลยก็คือเป็นแบบเหมือนเพื่อนๆกันในธุรกิจอ่ะ
ครับ ครับ
โดยส่วนมากคือถ้าเป็นแบบอะไรที่ไม่ค่อยได้เกี่ยวเนื่องกันนะโดยธรรมชาติคนแล้วกันนะครับเขาจะไม่แบบไม่อยากคุยมากไม่ได้อยากแบ่งปันมากไม่ได้อยากช่วยเหลือเยอะ
ครับ
แต่ผมแค่มองว่าเฮ้ยถ้าใครก็ได้เนี่ยที่ผมแบบพอช่วยอะไรได้ต่อให้เขาไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับผมผมก็ช่วยเขาหมดสอนเขาหมด
อ๋อ
เขาเลยเรียกผมว่าโค้ชมหาชน
อย่างนี้นี่เองนะฮะ คุณซิงโค้ชมหาชนนี่ที่มาของฉายาของเขาอ่าเท่าที่ผมทราบข้อมูลมาในช่วงโควิด สิบเก้า Legacy ใช้คำว่าไม่มีผลกระทบเลยก็ว่าได้ อะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้ Legacy ผ่านวิกฤตนี้มาได้ครับ
เพราะว่าในช่วงที่เราเจอวิกฤตคนส่วนมากมักมองหาเรื่องของทำยังไงล่ะให้เขาสุขภาพดี
ครับ
ทำยังไงล่ะให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นทำยังไงให้เขาป้องกันน่ะไม่ให้เกิดโรค
ครับ
และโชคดีจริงๆคือ Legacy เนี่ยเป็นธุรกิจออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เลยในช่วงโควิดพอ match กับสิ่งที่คนทั้งประเทศคนทั้งโลกต้องการก็เลยทำให้เราเติบโต
ครับ การที่คุณมองดูผู้คนที่ยังใช้วิธีการทำงานแบบเอาเวลาเอาแรงเข้าไปแลก เพื่อที่จะได้เงินมาแล้วก็ไม่มีเวลาใช้มันที่จะต้องเอาเวลาลงไปแลกกับเงินเมื่อคุณมองไปยังผู้คนเหล่านั้นรู้สึกยังไงครับ
จริงสังคมมันก็มีความหลากหลายเนอะมันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนที่ใครจะเลือกทำอะไรหน้าที่ของเราก็คือไปบอกต่อในสิ่งที่เราอะมีแบบนี้นะ
ครับ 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 ครับ
คุณสำเร็จระดับหนึ่งเนี่ยคุณก็จะมีเวลานะคุณจะได้ passive นะคุณจะได้ท่องเที่ยวนะ
ครับ
หน้าที่ของเราคือบอกต่ออย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในสังคมเนี่ยมันก็มีความหลากหลายอยู่แล้วอาชีพมันมีความหลากหลายเป็นเรื่องปกติ
ครับ ครับ ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนที่ติดตามเรื่องราวของนักธุรกิจ Legacy ระดับ Crown ใน Legacy Crown Talk ที่ผมนำเสนอมันหลายๆ อี พี น่าจะทำให้คุณได้เห็นช่องทางอะไรบางอย่าง วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการแบ่งปันเรื่องราวนะครับคุณปริญ จารุกุลวนิชคุณซิงครับและคุณปานรดา จารุกุลวนิชคุณจินครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ